สบายดีพี่น้องผู้สุผู้ทุกคนมาของโซนจังจ้ามาค่ะมากินอันเผาปลาหรือว่า เผาปลาหรือว่าปลานิลย่างนะคะเผาเกลือนะคะเนาะ ค่ะมาเอาน้องแวม
สวัสดีค่ะ
อีหยังบอกรีวิวบอกปลาดุกดิ
มื้อนี้เฮาสิมากิน
ปลานิลย่าง
ปลานิลย่างเด้อจ้า
หรือว่าปลาเผาเนาะค่ะเนาะ น้ำจิ้มของเฮากับพี่ซีฟู้ดเผ็ดๆค่ะมื้อนี้น้องแวมมาสิมารีวิวซื้อเด้อค่ะเด้อพอหยังบ่กินให้เบิ่งหรอกค่ะ ถาดพ่อใหญ่อยู่ เปิด ปลานิลตัวใหญ่ๆนะคะมากินกับแพรวาค่ะตัวนี้ตัวละ150ค่ะวิกแบ็กเลยค่ะ ตัวละ150อันนี้ข้าวเหนียวของเรานะคะคนละถุงกับน้องแบบ อาจารย์ไม่ติดนะ อาจารย์มาห้องแต่ของห้องปาก มาค่ะมากินแพรวาพี่น้องเด้อ น่า สบายดีพี่น้องแต่มากินข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อ น้องแวมสบายดีไหมเมื่อกี้ปิดพอ สบายดี จะมากินข้าวนำกันพี่น้องค่ะ
เผาปลา
ปลาเผาค่ะ มาค่ะ กินเห็นปากเนี่ยเห็นปากเนี่ยก็โอเคเลยเนาะ
ข้าวเหนียวนี่ กินดอกเจียวไป
ไม่ขอยเออ จะทางใดดีเอาทางนี้เนาะมาข่อยแก้วให้ แก้ให้ก่อนพี่น้องค่ะ แก้ให้ลูกสาวคนสวยขอยก่อน
อาจารย์มาใส่ไหม
กับลูกชายหลาข่อย
ใส่ไหม
ลูกชายหลาข่อยนี่
ไข่มัน
มีลูกชายหลาพ่อใหญ่แล้วมาไข่ได้พี่น้องดิ
ไข่มัน
ไข่กำลังเขียวพี่น้อง
ไข่กำลังนี่ เป็นพุ่งกำลังไข่
เอามาบ้างนี้ก่อนยังทางเลยพอ กิน เฮ็ดสูตรเตรียมพร้อมเลยเด้อ
ออกไปหมดเลย
ทางนี้ซะเออทางนี้ยังเห็นมาเลย เออ มันสิซะเนาะพี่น้องเนาะทางนี้ซะ เห็นหน้าเจ๊แบมอยู่หน่อยนึง บริการทีมน้องแบมเอ้ย แบมแบมหน่อยได้เห็ด กินปลาเผาตัวใหญ่ๆพี่น้องค่ะ กินน้ำกันมากินน้ำกัน ขวดน้ำนี้พอ เต็มเปียมากิน มาพี่น้องจ้า เพราะนั้นระวังพระองค์เดียวแล้วเห็นไหมคือกี่บ่จ้ะ
อืม
มันจะเป็นเห็ดทิพย์พี่น้องเอ้ย อย่างประเด็นค่ะ มากินการเรากินได้ พัดเขาไปมาอย่างดีเลย โอเคเอาได้
วันใครนี่มาติดคอ วันนี้ ว่า
จุดเนาะ นี่เนาะอ่ะ ปวดหัวข้างนี้จับ ว่าอย่างแบบ แผ่วเนาะ ว่าไงมันบอก ว่าแผ่วเหรอ
วันนั้นมักแพ้
ว่าแผ่ว ทำไมก็ถามว่าแผ่วเหรอ อร่อยไหมมัน
บอกคือมัน มันเค้น
อันนั้นเนาะ
ไปกินบ่ได้เนี่ย กินแต่ปลาเผากินอะไรอยู่
มันเห็ดผัดชูชีเนาะก็เลยได้ปะ ปลาซ้ำรสเหรอ ไม่ปลา อะไรพริก
ปลาร้าพริก
กินไม่ได้ปลาพริก
มันไม่ได้ไปแล้วพริกมันแฮดเด็ มันแฮด
ติดคออยู่
มันแฮดเด็
ติดแต่คำแดงกินได้เลย
มากินแบบนี้
กินได้แต่ปลากินได้แต่ปลาเผา
มากินแบบนี้ มันดีกว่า เอาเรื่องพ่อใหญ่ตอกตอก พ่อใหญ่เอกตอกตอก นอนค้างเลยนอนเนาะ ให้สาเลย พ่อใหญ่เอกนะ
เอกกุราช เอกนมไทยนี่
เอกนะเอกนั่นนะ เอ้าเอกอยู่ดอนเมือง ศีรษะยังสอยนะ พอติดคุกก็พากันนอนรับ อร่อยน้องแบบปลามันสดดีเนาะกินเลยกินกินกินรสปลาตัวใหญ่นึง เอาได้หลายหรือปลา เอาสิโยกมัน ได้หลาย
เหลือได้กินหน่อยๆกินข้าวใหญ่โดยเพื่อน
คำใหญ่ตาสวดๆสิโดดตาสิบ่ สวดซ้ำได้ตา อืมอืม จานมาจะเอาให้แบมเอา จานมา กินไม่ได้กินไม่ได้ มันก็ขายเนี่ย เอาขายเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้เลี้ยงเอา เลี้ยงเอาคือเจ๋ฝนเนาะ
พริกมันเผ็ดดีเนาะ
อืมจีจัดดี เปรี้ยวพอ อืม วัดอยู่ไม่ เป็นยังกระดังเนี่ย มันภาษา ว่าแกมาเฝ้า เสียงเครื่องเสียง งานศพ
นะ เดี๋ยวจนเย็น
ศพใหญ่อันนี้แต่แสงนี่
อืม
ไปวันเผาเลยเสียเดียว เนาะ
อืม
ไปวันเผาเลยเสีย ถ้าเผาวันหมากก็ดูสุรัตน์เนี่ยเนาะไปหาเนี่ย
อืม
อ๋อเนี่ยนะ เก็บน้ำใส่เนี่ย เก็บ
อร่อยไหม
มาถามหน่อยพอ
ข่าวกันนี้
แล้วปลาย่างเขาปลาย่าง
มาขู่ด้วย
ปลาเผาค่ะ ปลานิลเผาเกลือ
อืมแสบบ่แสบบ่ว่ะ
พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่แซ่บอยู่
มันที่ไรเห็นกันแน่นอนมันกินกับเขา แสบบ่แสบบ่ แสบบ่แบมแสบบ่แบม
ที่แบบมันบ่ตอบ ไอ้พี่จ้าจ้าพี่จ้าเดี๋ยวพอท้องมัน ตอนนี้ นี่แน่ท้องมันพอ กะให้อยู่แป๊บนึง ตะโรตะโร
อืม
แซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่
อืมตัวนี้มันลองดู
เอาเถอะท้องมัน มันหมันนี่พอไหม
โอ้ยพวกมันยังหมดเลย
น้องนางจะเอาให้ สวยไหม สุนันท์เจ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ กินเลยนะคะกินให้อิ่มนะคะ ปอดปอดเลย เอาไปข้างๆก็ได้หรอพ่อ
ได้แล้ว
ให้แบบอะไร
อิ่มแล้ว
เนี่ยท้องมันมองนะ มันสีเด็ดออกอยู่ มาถามประจำไม่ได้ถึงเขา เขาก็ยังมา ว่าจะได้ไม่ให้ กินน้ำจะบ่
แสบบ่แสบบ่
พี่น้องจ้า คลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ